ครบเครื่องเรื่องฟันกับ DragCura Podcast ถ้าคนสูงอายุที่มีฟันเหลือไม่เยอะ เหลือแค่ หนึ่งถึงสอง ซี่ เราจะแนะนำคนสูงอายุให้ใช้แปรงชนิดไหนที่เข้ากับคนสูงอายุดีครับ ในกรณีที่คนสูงอายุเหลือฟันอยู่ไม่มาก ฟันผุจะเกิดขึ้นได้ก็เหมือนคนหนุ่มสาว แต่ความเสี่ยงก็จะสูงกว่า เนื่องจากมักมีภาวะปากแห้ง น้ำลายแห้ง ซึ่งน้ำลายของคนเรา นอกจากช่วยต่อต้านแบคทีเรียแล้ว ยังมีประโยชน์ในแง่คืนแร่ธาตุให้แก่ฟัน เพื่อทำให้ฟันแข็งแรงอีกด้วย ฟันจะผุได้ต้องมีปัจจัยครบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฟัน สอง แบคทีเรีย สาม อาหาร สี่ ระยะเวลา ต่อให้เหลือฟันเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ซี่ ก็ควรจะต้องดูแลฟันให้เหมือนคนปกติที่มีฟันเต็มปาก เพียงแต่ว่าฟันที่เราดูแลนั้นมีจำนวนน้อยลงเท่านั้น ฟันที่เหลืออยู่ไม่มากนั้น ถ้าเป็นที่เกาะของฟันปลอม ยิ่งมีความจำเป็นที่ต้องดูแลอย่างดี เพราะถ้าผู้สูงอายุสูญเสียฟันที่มีอยู่น้อยนิดไปอีก ฟันปลอมก็จะใส่ไม่ได้ คราวนี้จะกินข้าวได้อย่างไร ฟันปลอมถอดได้ จะมีตัวตะขอเกี่ยวกับฟัน เวลาเคี้ยวอาหาร สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เศษอาหารและคราบแบคทีเรีย มักจะติดบริเวณฟันที่มีตะขอเกี่ยว ซึ่งจะทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายกว่าปกติ ฉะนั้น ต่อให้เหลือฟันมากน้อยแค่ไหน การดูแลฟันจึงมีความจำเป็นอยู่มาก และการดูแลฟันก็เหมือนคนที่มีฟันปกติทั่วไป ก็คือ แปรงฟันทำความสะอาดขจัดคราบแบคทีเรีย โดยรอบฟันให้หมด อีกกรณีของผู้สูงอายุคือ มือหรือตาอาจจะมีประสิทธิภาพน้อยลง การใช้มือหรือการใช้กล้ามเนื้อในมือ อาจจะยากขึ้น ฉะนั้นบางคนในผู้สูงอายุอาจจะจับแปรงไม่ถนัดและมองไม่ถนัด ก็อาจจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หรือเครื่องมือในบางรายที่เหลือฟันอยู่น้อยมากๆ และฟันไม่ติดกัน อุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการทำความสะอาด จะต้องมีผ้าสะอาด หรือเป็นผ้าก๊อซ ฆ่าเชื้อเช็ดถูด้านข้างของฟัน เพื่อทำให้ขจัดคราบแบคทีเรียดียิ่งขึ้น ส่วนบริเวณเหงือกก็ยังมีคราบเศษอาหาร หรือคราบแบคทีเรียหลงเหลืออยู่ ฉะนั้นอาจจะใช้ผ้าก๊อซหรือผ้าสะอาดชุบน้ำอุ่นทำความสะอาดเหงือก หรือใช้แปรงขนนุ่มมากๆก็ได้ ถูบริเวณขอบเหงือกเบาๆ หรือถูบริเวณเหงือก เพื่อขจัดคราบแบคทีเรีย คราบเศษอาหาร หรือแม้กระทั่ง พวกสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ติดอยู่บนเหงือก โดยเฉพาะคนที่ใส่ฟันปลอมถอดได้ เศษอาหารที่ติดอยู่ที่ฟันปลอม ก็สามารถมาติดที่เหงือกได้เช่นเดียวกัน และพบกับเคล็ดไม่ลับการดูแลฟันเพิ่มเติมได้ที่ dracula dot com.